สวัสดีค่ะชั้นชื่อชลิภาโกวสนธนากรน,นะคะอายุ70ปีค่ะเมื่อก่อนนี้มีปัญหาเรื่องสายตาถ้าไม่ใส่แว่นเนี่ยจะมองไม่เห็นปตนตอนนี้รูกสาวก็ซื้ออาหารเสริมสองตัวนี้มาให้ทานก็มองด้วยไม่ต้องใส่แว่นก็มองเห็นลค่ะแล้วก็ติดใจรสชาตินี้ทานทานม,มาเดือนหนึ่งแล้วก็ดีขึ้น มองเห็นโดยที่ไม่ต้องใส่แว่นอ่านหนังสือค่ะแต่ย่างอนะื่นอะมองเห็นแต่วเวลาอ่านหนังสือต้องใส่แว่นพอมาทานสองตัวนี้ก็เลยไม่ต้องใส่แว่นก็สะดวกอะค่ะอาหารเสริมนี้ทานง่ายค่ะทานไม่ยากค่ะพอฉีกออกมาก็ทานได้เลยเนี่ยทานวันหนึ่งก็สองยางเนะี่ยวันหนึ่งก็สองซองก็ขอบคุณอาหารเสริมยี่ห้อนี้คะ กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ please subscribe to see new video